หาคนการลงทุนแบบ
แมนพอนาลงทุนเขาลงแรง
เอากับลงแรงกว่าจะออกเป็น ฝากเป็นกำลังใจครับ
อันนี้คืออย่างนี้เขาเอิ้นอหย่าง
อันนี้เป็น ชิ้นส่วนหนึ่งของชุดแดนเซอร์ครับ
เออเป็นแขน
เป็น อ่าไม่รู้สิว่าจะไหน
เป็นขาตี
เป็น
ขาคือหน่อยแท้
เป็นทับช่วงครับเป็นอันนี้นี่แม่ครับ
อ๋อเป็นทับซวง นี่พี่น้องก็สิ
ชิ้นส่วนหนึ่งที่ออกมาเป็นยังไงพี่น้องรอติดตามได้
แมนก็สิแล้ว ยี่สิบเจ็ดกันยาเปิดฤดูกาลครับ
ที่เจ็ดกันยายนฤดูกาลครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่ก็สิเป็นบางส่วนนะครับ อันนี้เป็นบางส่วนเป็นบางส่วนที่ที่ที่ให้ได้เบื้องนะครับอันนี้คือเบื้องหลังอันนี้ก็คือ แผนกติดกาวแผนกแม่นบ่เออแผนกติดกาว แผนกเฮ็ดแบบแกะแบบ นะครับกันกันที่ เพิ่นเพิ่นตัดเพิ่น ตัวอย่างบ่มีอันนี้นี่เพิ่นตัดเรียบร้อยนะครับเพิ่นตัดแล้ว
ตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างหนึ่งที่แกะแบบแต่ยังไม่ได้ติดโคปิดเลย
อ๋อที่นู่นเหรอ นะเพิ่นสิตัดเป็นผาออกมาจังซี่พี่น้องแล้วก็มาทากาวใส่อันนี้เขาเอิ้นอีหยังเกาะ
ใช่
นี่
โฟมโฟมดำ
โฟมดำมาใส่โฟมดำวันนี้ก็สิตัดเด้ ตัดให้มันเป็นลวดลายนะครับตัดออกมาก็จะเป็นชิ้นแบบนี้ นะครับ <coughs> นี่ตัดออกมาก็จะเป็นเป็นเป็นสิ้นแบบนี้พี่น้องนะครับเป็นสิ้นแบบนี้อันนี้คือตัดลวดลายจากจากหม่องทั้งพุ่นนะครับแผนกพุ่นก็คือแผนกติดกาวเสร็จแล้วก็จะมาส่งต่อแผนกนี้คือแผนกนี้ก็คือจะแผนกตัดนะครับจะตัดเป็นลวดลายจังซี่ แล้วก็จะมาขึ้น ใส่กระจกนะครับก็คือใส่กระจกจังซี่ อันนี้คือหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งการโชว์ต่อหนึ่งคนนะครับก็เสียยากอีหลีพี่น้องนะรายละเอียดนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็คือแผนกวาด นะครับจะเป็นการวาดวาดรูปแบบนี้ขึ้นมานะครับวาดได้แบบนี้เด้นะครับเสร็จแล้วก็เอาไปติดกับผ้าอันอันโฟมดำนะครับเสร็จแล้วก็ตัดนะครับตัดแล้วก็มาแต่งเป็นก็สิเป็นชุดโชว์นะประกอบ เป็นหัวโชว์ให้ได้เบิ้งนี่มัน ยากอีหลีพี่น้องยากอีหลี อันนี้อันนี้คือเบื้องหลังของการทำชุด นะครับ นี่เพิ่นก็สิตัดจังซี่ครับ แม่เพ้นเอาบักนาวมาให้ขอบแม่แม่เพ้นใส่แม่ โอ้ ขอบคุณแม่เพ็ญแกดำจังหวัด เอามาหาสารคามเพิ่นเอาบักนาวมาฝาก ป๊าดหนึ่งถุงปุ๋ยครับ ขอบคุณแม่เพ็ญนะครับแกดำมหาสารคามแม่นว่าแม่
ครับผม
เพิ่นเอาบักนาวมาฝากหนึ่งถุงปุ๋ยขอบคุณครับอันนี้ อันนี้คือเสบียงนะครับป๊าด นะครับเราก็จะมี บักพริกนะทุกอย่างอันนี้คือครัวร้อนครัวร้อนคือเห็ด เห็ดสดๆแล้วก็กินกันตอนนั้นเลยนะครับทำวันต่อวันนะครับเห็ดเศร้า ต่อเที่ยงเห็ดเที่ยงต่อแรงเห็ดแรงต่อมื้อเช้านะครับก็จะมีการ เตรียมตลอดเป็นครัวร้อนนะครับอันนี้คือครัวใจเกินร้อยสวัสดีเบานอนสวัสดีแม่บุญล้อมครับแม่นิชาพัฒน์ นะแม่ครัวก็เฮ็ดตลอดนะอันนี้ก็จะเป็นของสดของสดซื้อมาเจ็ดวันจะไปตลาดหนึ่งครั้งนะครับจะซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่แล้วก็มีตู้ แช่แข็งนะครับแล้วก็จะมีตู้แช่ผัก นะครับแล้วก็บางส่วนที่ บ่ได้แช่ก็คือพวกเป็นฟักแฟงนะครับตะไคร้ข่าใบมะกรูดจังสี่ที่มันบ่บ่เหี่ยวง่ายนะครับก็จะเอามาไว้หมองนี้แล้วก็อันไหนที่มันเหี่ยวได้เป็นผักเป็นอย่างนี้ก็จะมีตู้ตู้แช่นะครับ มีตู้แช่อยู่อยู่ทั้งนี้นะอันนี้คือตู้ตู้แช่นะครับ กับเมรัตก็ขายของพร้อมนะครับ อันนี้คือเบื้องหลังของ การเฮ็ดชุด แล้วก็ครัวใจเกินอาจารย์โทนี่ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังนะครับ วันนี้น้องๆกินแล้วนะครับอันนี้คือน้องๆกินตรงนี้ปุ๊บนะครับน้องๆก็สิ มาล้างถ้วยนะครับล้างถ้วยก็จะมีจุดนะครับจุด วางจานช้อนนะครับนี่ ตากแดดไว้ครับพี่น้องนะครับช้อนแล้วก็จานอุปกรณ์จะตากแดดล้างแล้วก็ความตากแดดนะครับก่อนสิกินเขาก็จะเสร็จแม่ครัวจะเสร็จทำความสะอาดอีกรอบนึง นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของการล้างจะมีสไลด์มีน้ำสองน้ำนี่คือการล้าง ง่ายๆ นะครับล้างเสร็จน้องๆก็เสียมาคว่ำไว้นี้นะแม่ครัวก็จะมาคลีนนิ่งอีกรอบนึง อันนี้คือ การทำงานในแต่ละมื้อนะครับการ สวัสดีแม่แต่นาจรวยครับ นะครับก็จะเป็นในแต่ละวันในกิจวัตร กิจวัตรแต่ละวันของน้องๆแดนเซอร์นะครับไปใส่อีก ไปใส่มา
เอาอันเอาถ้วยไปส่งจ้า
ถวยไปส่งบ้านอะไรไง
จ้า
จะเป็นเว้ามวนเนาะ <laughs> บัดเว้ากับข่อยอะคือ ห้องกากๆนะ อันนี้